ว้าววิน เมธวิน เปิดตัวน้องชายเป็นป๋าดันเข้าวงการยินดีรับงานคู่ ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตามรอยพี่ชายไปติดๆ สำหรับมิกเมธัส โอภาส เอี่ยมขจร น้องชายของวิน เมธวิน ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี เด็กในสังกัดค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ล่าสุดพี่น้องมิกวินได้มีโอกาสออกงานเดียวกันพร้อมเดินแบบโชว์แบรนด์เสื้อผ้า แถมหนุ่มวินยังได้ให้สัมภาษณ์ด้วยกันว่าเราก็เป็นป้าดันด้วยเลือกชุดให้น้องใส่ เพราะว่าเราพยายามจะตีความออกมาให้ดูเป็นวัยรุ่น ก็เลยคิดว่าถ้าน้องมิกใส่ก็น่าจะสะท้อนความที่เราอยากจะให้ผู้คนทราบในแบบนั้น นี่ถือเป็นอีเวนต์แรกของน้องเลยที่ได้ออกมา ตอนนั้นในรถตู้เขาก็บอกว่าตื่นเต้นมาก ก็เลยบอกว่าไม่ต้องตื่นเต้น แค่เดินเองเขายังไม่สัมภาษณ์อะไรเลย วินยังบอกด้วยว่าจ้างงานคู่ได้นะครับต่อไป วินมิกครับ คือโตแล้วโตทันแล้ว ก่อนหน้าเด็กอยู่ไปเรียนแคนาดา เขาก็ยังมีความเป็นเด็ก พอกลับมาก็เริ่มดูโตขึ้นเยอะ ส่วนตัววินอยากให้น้องชายเริ่มจากการแสดงที่ดีก่อน แล้วก็เข้าใจในการทำงานทั้งหมดก่อน แล้วค่อยขยับไปดูว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ให้เขาเจอเยอะๆก่อน และอยากให้น้องเป็นตัวของน้องเอง คือเราผ่านอะไรมาก่อน มีอะไรที่เราพอแนะนำได้ เราก็อยากจะพยายามทำแนะนำให้ได้มากที่สุด ให้มันไม่เสียความเป็นน้องด้วย